ลงศูนย์ก่อน
เดี๋ยว
โอเค
กดอัดก่อนแป๊บนึง ยับซ้ายยับขวา
โอเค
เออเร็วๆเหอะพี่
ตรง หมัดหน้าไอ้ตัด
อ่ะ3 2
3 2 1
เดี๋ยวเปิด
เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกม
มีเกมเฮียอะไร
เกมแล้ว
<laughs> ในแบบ Lucky Block ครับผม
แบบลัคกี้บ็อกเหมือนเด
ก็จะ Lucky Block
บิอกแล้วว่าอย่าให้
ม
นะครับ
ผมเปิด
เป็นอะไร
มันจะ fail
วันนี้เป็น Lucky Block Wall นะครับหรือกำแพง
โอเค
Lucky Block ซึ่งไม่รู้จะสร้างมาทำไมครับก็สร้างมาให้ดูสวยๆแค่นั้นแหละ
ก็คืออารมณ์เหมือนว่าใครเคยดูแบบกำแพงวอลว่าแบบต้องแบบเปิด lucky block เพื่อจะเอาของมาสู้กัน
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นก็จะมี lucky block ทั้งหมดเปลี่ยน คือ
พี่บอส ดูนู่นดิพี่บอส
นั่นไง
เอาเลยจ้ะ
โอเค
เริ่มเลยแล้วกันนะ
เอาเดี๋ยวรอผมด้วย
โอเค พอยัง
โอเคพร้อมแล้วพี่
ไปมีกล่องใครกล่องมันนะครับผม
เปิดเลย ก็ใครก็
มา
โอเค
มันนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโชคร้ายก่อน
โชคดีโชคร้ายว่ากันไป
เดี๋ยวผมเปิดโชคร้ายก่อนดีกว่า
พี่ก็เปิดโชคร้ายก่อนเว้ย
จึ๊บ
ผมว่าโอ๊ย
อุ้ย
มาแล้ว
โอ้
ของดีของดีของดีที่โลกรอ
จึ๊บ พี่พี่
อะไร
พี่
อุ้ย
พี่
ลัคกี้เปอร์
เว็บ
พี่
เปิดโชคร้ายก่อนแล้วกัน
พี่ พี่โบท
ไอ้แป๊บนึงผมลืม
พี่โบทบล็อกผมจะหมดแล้วพี่ไม่พี่
ไอ้ผมเสกผมเปลี่ยนแล้ว
อ้าวโอ้
ผมลืม
my god กูตาย
save inventory
บอลของกูตกหมดเลย
ช่างมันเถอะพี่ผม save แล้ว
โอ้โหโคตรแหลก FPS กูหายเลย
มอน ของกูหมดของหมดเกลี้ยง
นี่ไง
โอเค FPS มาละ
กระเป๋าเลยเฮีย
โอเคใช่เหรอพี่
จุ๊บ โอ้
game mode เสกมาเลยพี่ game mode เสกมาเลย
โห
ตอนที่พี่จำได้ผมนั่นแหละ
เว็บ game mode เสร็จ
อะไรวะเนี่ย
พี่บอส
ฮะ
โอ้โหเฮียซอมบี้
ผมมีอะไรจะบอกพี่
ว่า
แม่งเปิดกล่องเดียวตู้มกล่องทุกกล่องหายเลยพี่
เอ้พี่เสกให้เว็บพี่เสกให้
โอเคพี่ ชึบโอ้ย
My God
ชึบได้เลยเนี่ยอุ้ยของดี
อะไรวะเนี่ย
จึ๊บโอ้
เนี่ยผมเปิด
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีถอยไอชิบหอย
ไงผมได้แต่ของครับ
โอ้โหโคตรโอ้
คืออะไรเนี่ยกูต้องมานั่งเสกให้ทุกคนคือเชี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยว
ก็เป็น พี่
มึงอะไรของมึงเนี่ยพ่อมดฮะ
จบเลยครับ
กวนตีนเหรอ
เนี่ย
พ่อมดกวนตีนเหรอครับ
เฮ้ย
จบแล้วพี่วัด
ใครอยู่ไหนเนี่ยใครอยู่ไหนใครอยู่ไหนกันเนี่ย
มึง กวนตีนเหรอครับฮะ ผมไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนอะพี่แต่ว่าผมจะเปิดกำแพงเมืองให้พวกพี่ทั้งหมดเลย อะ
ไอ้เว็บพี่ไปครับพี่ไปหาเว็บไปหา
พี่เดี๋ยวผมเปิดกำแพงเมืองให้พวกพี่เว้ย
เว็บมา เว็บใจเย็นๆเว็บมา
อ้าว
เอ้าใครเปิดกันเลย
เว็บบอก เว็บบล็อกเองเว็บอ่ะ
บล็อกอยู่ไหนอะ
นี่ไงเนี่ยพี่เสกพี่ไว้ข้างหน้า
โอ้
เอาแล้วไปไว้รวมกับขยะผมด้วยนะ
โลฮีโร่ฮีโร่
เออ
เปิดกำแพงละโอเค
โอเคบ๊ายบายเว็บ พี่กลับจุดพี่ละ
โอเคบ๊ายบายพี่ อย่าฆ่าผมนะพี่ใจเย็นๆ
กำ ใครมาฆ่ากูวะเนี่ย
เฮ้ยเว็บเองเก่ง
ไม่รู้
PVP อยู่แล้วเว้ยเว็บแบบ
แหละ
มันน่าจะ
ใช่
ตายละตาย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 
แบบคนเก่ง PVP
คือเมื่อกี้
ตูม
เหมือนพี่ไม่ได้เปิดของอะคือแบบได้ของดีแต่ของตกหมดเลยคืออะไร what the fuck
เอาเป็นว่าเมื่อกี้พี่ฟาดคอแล้วกัน
ม่อนได้ข่าวว่าม่อนก็เก่ง PVP
เออ
โอ้ my god
1.10ผมกาก
อ้า
อะไรวะ
เออ
เวลี่ลักกี้เหรอ
จุ๊บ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 ทิ้ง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 เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องโชคร้ายโอ้กูตกใจกูตกใจอีกพี
ไม่หมวก
ลงไหลอีกแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยระเบิดทีกูแหลกเลย
เพื่อ
ตูม
โอ้ ทำไมได้ระเบิดวะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ามืดแล้วพี่
ไอตัวอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายโอ้ยโอ้ย
อธิบายมาครับว่าใครได้ monster ครับ
โอ
ใครได้ monster
้ โอ้
พี่ได้เคลียร์ได้ปะเคลียร์ได้ปะ
อุ้ย monster เต็มเลย
เคลียร์โอเคเคลียร์ monster ไป
เคลียร์ไปเลยพี่
ตุ๊บ โอ้
แมงเคียม monster
อะไรวะเนี่ย ทิ้งลงไป
เอาแล้ว
โอ้
ได้
ผม
my god โอ้
hero sword ละ
โอ้ยเกือบตายว่ะ โอ้โธ่
มาโอ้โห
ไอ้สอง
วง
แค่TNT ทำอะไรพี่บ่ได้ โอ
ม่อนคือเราต้อ้งปกป้องวอลตัวเองบ้างหรือว่าทำกับดงทำกับดักได้ปะ
ไม่
ไม่พี่
ใครโดนฆ่าคนนั้นก็แพ้ไปอย่างเงี้ย
ใช่
อ๋อ
ให้เราจะมีชีวิตอยู่ให้แค่5ชีวิต
5ชีวิต
อ่อนแอก็แพ้ไปพี่หรือว่าพี่อ่อนแอโอ้โ
ใช่ แอก็แพ้ไป
กวน
ห
โอ้ย
แอร์
กูโดนอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้ซ่าโอ้โหแม่งเพียบเลย
พี่ผมไม่ตาย
แล้วมันจะร้องทำไมล่ะ
ไม่คือไอเนี่ย คือผมงงตรงที่ว่ามันไม่ตายอ่ะพี่
เฮือ
ทำไมอ่ะไม่ตายอ่ะ
คือแล้วกูจะขึ้นไงวะเนี่ยพี่ เอา อ๋อขึ้นได้วะพี่ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ก็หาวิธีขึ้นเอง
ผมโดน
เฮ้ยใครได้อะไร
ตกหลุมตกมาตายพี่
เดี๋ยว โอ้ยเฮียแม่งเพียบเลย
อะไรวะพี่
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เพียบ โอ้โหที
ได้ของไว้เกี่ยวข้าว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยระเบิด
ชึบโอ้โหพ่อมดอย่างเงี้ยอะไรวะ
อู้ อู้
โอ
รวย้รวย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 
ยใครระเบิดวะเนี่ย
ผมเอง
เฮ้ยปรับเช้าให้หน่อยดิ
ไอ้ชิบหายแล้วผมได้กระต่าย
ปรับโอ้ยเดี๋ยวปรับเช้าให้หน่อย
เดี๋
โอ้ยมึงอะไรนะพ่อมดพ่อมดพ่อมด
ยวใครไปขุดลักใครขุดลักกี้บอกวะ
พ่อมด
วัดเด้เฟิร์ส
เฮ้ย
โอ้เหือ
แน่นอน
บอส
โอ้ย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 
ฮะ ทำให้กระต่ายหายจากขาไปจากชีวิตผมได้ปะ
อะไรนะ
อ่ะ
ผมโดนกระต่ายไล่กัดอ่ะ
ก็ตายได้กัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บอส
หายยัง
โอเค
เมื่อกี้บอสออกมาแล้วทำไมบอสผมหายวะโอ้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 
อะไรหายไอเว็บ
บอสพี่
เอา แม่งบอกกูพี่ผมหายว่ะ แล้วก็เงียบ
มันก็เงียบ
อะไร
โดนกระต่ายไล่กัดอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายโอ้ยกูตายโอ้โห
ผมว่าทั้ง
โอ้กูเกลียดยาพิษจังวะโอ้ย
ชิบหายบ๊อบ
กูโคตรเกลียดเลยยาพิษเนี่ย
เอาร้องเพลงหน่อย จะเป็นยาพิษ
40 40 45เฮ้ยมา มา มากูขี่ไม่ได้วะ โอ้ขี่ม้า
ไม่มีอ่าน
กูโดด
อะไรอะไรมึงมองหน้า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 ฟันไม่โดนฟันไม่มองหน้ามึงมองหน้า12ทำ
อ้าว
มึงจะไปไหนจะไปไหนมึงหยุดมึงหยุดเฮ้ยแน่จริงลงมา1-1ดิเฮ้ยแน่จริงลงมา1-1ว่าแน่จริงโอ้ย
มึงบวกกันแล้วเหรอ ฮะ
อยู่ไหนกันวะ
พวกมึงบวกกันแล้วเหรอ
ผมกำลังบวกกับมันอยู่พี่ผมกำลังสู้เพื่อชาติพี่ มึงอะไรมึงอะไรม่อน
มา
มาแล้ว
มึงอะไรมึงคิดจะบวกกูเหรอมึงเร็วไปพันปี
เอื้อ ได้ผมได้หมดอ่ะผมได้หมดผมบอกเลยอ่ะ
กูล้อเล่นม่อนกูล้อเล่น
มันเลยจะเปิดให้หมด
ผมได้หมดอ่ะเอ้า
กูล้อเล่นม่อนมึงกลับไปมึงจะไปไหนก็ไปม่อน
ไม่หนี นี่ได้ข่าวว่าผม lucky block ก็ได้
โอ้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 มึงอะไร
อ้าว
บาย
ช่วยด้วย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 
แล้ว เราเปิดตึก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้พี่เฟิร์สได้
Come on
โอ้ยตาย
อยู่ไหนวะ
อุ้ย
ไอเวฟ
เฟิร์สเจอกูเฟิร์สเจอกู
เฮ้ยพี่ทำให้ monster แถวๆนี้หายไปได้ปะ เฮ้ยพี่ผมไม่มีอะไร
พี่ฟูพี่ฟู
อะไรอย่าทุบอย่าทุบกันอย่างนี้สิ อย่า
อะไรอะไรอะไร
เอาไปกินไป
ไอโอ้ยาลาไดก้าไอ้สัส
เอาไปกินไป เอาไปกินเลยพี่ไป
ไอ้
เอาไปกิน
อุ้ย โอเค
อุ้ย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 เอาเหรอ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 
อะไรพี่อะไร อะไรพี่
เอาเหรอ
พี่
เอา
จะเอากับผมเหรอพี่ อะไรพี่อะไร
เหี้ยแม่งสูงกว่า
อะไร
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
อะไรอะไรโถ่เอ้ย ผมแหลกข้างคาวมากเลยพี่เอ้ย
พี่อยากเป็นเหมือนกันนะ
จริงไงไม่
โอ้ยระเบิด
โอ้ยโอ้ย ได้ระเบิดว่ะ โอ้โหอะไรวะ
ปุ่ม
ตุ๊บโอ้โหได้ปลาเว้ย
ตุ่ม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 
God
โอ้โหได้เนื้อเว้ย
กอด
อะไรวะไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย อันนี้ได้ไม้ โอ้โห what the fuck กูขออะไรดีๆได้ไหมเนี่ย ดี
นี่ไงถ้าเกิด lucky block หมดแล้วก็มีกำแพงให้ทุบอยู่
ๆดีๆโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
คือมึงยังเอากำแพงอะไรต่ออีกเหรอ
ใช่พี่ก็ถ้าเกิดเราไม่พอไงไม่พอใจไงคือแบบโอเค
โอ้ โอ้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 
ยังไงก็ได้
เอ้ย
ฆ่าเองแบบห้ามใช้ห้ามใช้นั่นนะพี่
โดนแล้ววะ
พี่ไปกิน
โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้ของขวัญเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้น
กำลังจะตายแล้วช่วยด้วย
อะไรเวฟอะไรเวฟอะไรเวฟ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้พี่มาแล้วพี่อะไรพี่อะไรพี่คิดว่าพี่ฆ่าผมได้เหรอพี่
อุ้ยอุ้ย ชิบหายมองไม่เห็นเลย
อะไรพี่เฟิร์ส อะไรพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สทำไร เฟิร์สกลับมาหาผมก่อน
เฮ้ย พี่เฟิร์สทำอะไรใครเขาไม่ได้หรอกโถ่เอ้ย
อะไร
อะไร
ไปละไปละบาย
โอ้ยผมบอกเลยว่าหนีผมไม่ได้หรอก
โอ้โหมันโหดกันเว้ย
เฮ้ยโอ้ยเวรกรรม
วายวายโดนอะไรกันไม่รู้ โถ่เอ้ย
มาพี่เฟิร์สมา
กูไปแล้วบาย
อันนี้น้ำยาอะไรวะ
เขาบวกกันมันมาก
โอ้ย
คนบวกคนมัน
เอา
หวัดดีม่อนม่อนม่อนยาม่อนไว้วิ่งตามกูทันหรือเปล่า โอ้โถน้องรู้จักฟอร์มูล่าวันน้อยไปละโว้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 โอ้ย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 
โอ้ โอ้ เป็นไงพี่เฟิร์สดูดาบผมพี่เฟิร์สดูดาบผมดูดาบผมเปล่า
ทำไมมึงโหดกันจังวะ
ดาบผมปาระเบิดด้วยนะ
กูก็ด่าฮีโร่ทำไมมีปัญหาปะ
แต่ผมดาบปาระเบิดได้อะ
มีปัญหา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไข่ไก่ก็ปาได้ระเบิดก็มา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุปผ่าก็ได้
เดี๋ยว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 กูถามเลยหน่อยดิ
ไป ตาย
ไอ้เจ้าของเซิร์ฟเวอร์เงียบทำไมวะ มันซุ่มอะไรหรือเปล่า
กูว่ามันต้มแน่เลย
พี่บอส
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
โอ้ยเฮียเอ้ยระเบิด
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ใครซุ่มอะไรวะ
พี่บอส
บอกกูทีฮะ
โอ้
บอสหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยไป
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
ไปไปไอ้ไอ้เฮีย
เฮ้ย
อ้าวอย่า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 โอ้ยโอ้ยอุ้ยตายกูตาย
บ๊ายบายเพื่อน เรียบร้อยเรียบร้อย
จิบหายแล้ว
บอสบอส
อะไร
เอื้อ
มึงขี่
โอ้
โอ้ระเบิด
ว่าอะไร มึงขี่ว่าอะไรมึงขี่ว่าอะไรไอ้โง่มึงขี่ว่าอะไร
อ่า
มึงขี่ว่าอะไรชุดเพชรเหรอ
เฮ้ย
ไม่ชุดเพชร
ไอ
พี่บอสตายหนึ่งรอบแล้ว
้
ชุดเพชรเหรอ เฮ้ยกูไม่มีชุดมึงใจเย็นดิอย่าเพิ่งมาบวกกับกูกูไม่มีชุด
ชุบ
โดนฟันโดนฟันดักหน้า
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ไม่ต้องห่วงรับรองพี่จะปลอดภัย 100% พี่
โอ้โห
พี่โบ๊ทตายสองรอบแล้ว
มึงอย่าเพิ่งมานับกูเลยกูยังไม่มีชุดหอยอะไรเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่โบ๊ทตายสองรอบว่ะพี่โบ๊ทกากจังวะ
โบ๊ทตายรอบที่สามแน่ พี่โบ๊ทเอ้ยพี่โบ๊ทเอ้ย
พี่โบ๊ทต้องดูตัวอย่างผมเนี่ยผมไม่ตายเลยเนี่ย
พี่โบ๊ท โอ้ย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 
อุ้ย กูเกลียด creeper ว่ะ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวมึงจะระเบิดอะไรนักหนาเนี่ย
เพื่อ พี่เฟิร์สจะสู้ผมจริงเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตาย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 ไอ้
กูไม่สู้หรอก
ยังรอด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 
กูปล่อยให้มึงยิงกันได้
ยังรอดยังรอดจ้ายังรอดจ้า
เอ้ย
อะไรไม่จำเป็นกูโยนทิ้งอย่างเดียวเลย จุ๊บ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 
อะไรวะเนี่ย โอ้โห กูเจอแต่กระดูก
ที
มอนของฟูอะ
เจอแต่กระดูก
เฮ้ยผมไม่พูดนะ
น่าสงสารจังวะเฮ้ย โอ
หรือว่าตอนนี้ผมตายกี่รอบนะผมตายหนึ่งรอบใช่ป่ะโดนใครฆ่า
้ย โอ้สุดยอด
โดนใครอ่ะไม่รู้
ไม่รู้อะ
ผมโดนอ้าวโอ้โห
มึงใครกูยังไม่รู้อย่างเลย
กูเลิกนับแล้วเนี่ย
ก
เอาเหรูอ
เลิกดำแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย
อะไรก็ได้มันคือความมันแล้วตอนเนี้ย
โอ
เอาเป็น้ว่าเราจะเปลี่ยน challenge นี้เป็นทุบกำแพงทิ้ง
อยู่ไหนกันวะ
โอ้ยโอ้โหจะตายกูจะตายเพราะตัวเองเนี่ย
ของไม่ อ่ะ
เฮ้ย
อะไรดีเว้ย
ทำไมพี่เฟิร์ส
อะไรดีเว้ยอะไรดีเว้ย
ไอ้อ้าวโอ้
เฮ้ย
ยโอ้ย ธนูอะไรมึงเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน 12 ไทม์มึงอยู่ไหนกูมาแก้มือแล้ว12
ไม่ใช่ธนูพี่
ไทม์
มันคือดาบ
มึงเหรอเจ๋งอ่ะฮะมึงเหรอเจ๋งอ่ะมึงมาดิ มึงเจ๋งอ่ะฮะมึงโอ้โหโอ้โหไม่ได้แดก
เว็บมึงเห็นธนูไหมยัง
ไม่ผมไม่มีธนูผมมีแค่ดาบ
เอ้ยเดี๋ยวดาบกูหล่นดาบกูหล่นดาบกูหล่น เอ้ยเดี๋ยวมึงอะไรมึงอะไรมึงเจ๋งอ่ะมึงเจ๋งอ่ะฮะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอฮะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอโอ้ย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 กูตายโอ้ยโอ้
อุ้ยโอ้โหมาตุ้มนั่นแหละ
โอ้ยเชี่ยโคตรโกง
เนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
กูรู้ทางหนีไอ้มอนแล้ว
ตัวอะไรวะ
เร็วเร็ว เร็ว
พี่บอส
ฮะ
พี่สนใจไปกับผมไหมพี่
ไปไหนวะ
สร้างบ้านพี่
ตั้งบ้านแล้ว พี่เฟิร์ส
อะไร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 
ผมออกมาจากที่มรณะตรงนั้นได้แล้วพี่ สนใจไปสร้างบ้านกับผมไหมพี่
คือแบบ
ใครจะไปสู้สาย PVP ไว้ตัก
เฮ้ยผมไม่ได้สายพีพีผมแค่มีดาบโกง
ไม่ต้องพีพี อันเนี้ย ไม่ต้องพีพีพี่แม่งโกง คือแบบทุกอย่างอะไอ้สัตว์
ว่าไง ว่าไงว่าไงตบ
อุ้ยพี่เฟิร์สบินไปไหนผมบอกแล้วดาบผมโกงพี่เชื่อผมยังเอ้ยพี่ผมขอธนูได้ไหม
อูดาบมันโคตรโกงอ่ะโกงเกิน ชิบหายแล้วกูจะอะไรไปสู้มันวะเนี่ย
ได้ธนูนั่นนะพี่เฟิร์สผมขอได้ป่ะธนูอะ
ไม่เอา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 
โอ้
ไม่ให้
โอ้พี่เอ้ยพี่บอส
ฮะ
ผมติดโดนตีสโลอ่ะ4 นาทีอ่ะ
กินนมกินนม
แดกนมมอดไอ้เฟิร์สไอ้
นมอยู่ไหนเนี่ยไม่มีนม
ไอพี่บอสผมขอได้ป่ะ
อะไรของมึงมึงยุ่งกับกูเนี่ยเฮ้ยไปไหนก็ไปโอ้โหดาบเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยดาบเลยอะไรวะเนี่ย
เออดาบมันโกงจริงไอ้ม่อนอ่ะ
ดาบแม่งโกง
เออไอ้ขี้โกง
ดาบเลยของมึงมอน ดาบเลยของมึงมอน
พี่เฟิร์สเพิ่งผมจะตาย โอ้โห
อ้าวเชี่ย
เฮ้ยม่อนม่อน
ต่อมาครับ
มึงถอดเสื้อผ้ามาหนึ่งหนึ่งกับกูได้ไหม
เฮ้ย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 
เฮ้ย ผมบอกเลยว่าได้หมดอ่ะ
ต้องบ่อยมอน ต้องบ่อยมอนหนึ่งหนึ่งมอนถูกเปล่า
ไหนคนไหนชื่อม่อนน่ะไหนเอา
ได้หมดถ้าสดชื่น
มาบวกดิ โอ้โหไอ้เหี้ยกูถามจริงนั้นดาบหรือ
เออ
M16 เย็ดเคโคตรโหด
อ๋ออ๋อ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
โอ้โหโอ้โหแต่ละคน
อู้
กระเด็นมานี่
คือแบบ
อะไร
ดาบอะไรของมึงวะเนี่ยไอ้เหี้ยแบบเปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดาบไม่มีวันตายพี่
โอ้โห
ดาบไม่มีวันตาย
ไม่มันมีวันตายแต่ดาบมันโหดไงก็แบบตีทีก็ลูกธนูแบบโอ้โหเป็นกองอ่ะ
ดาบเดียว พี่รู้ภารกิจ ไอ้เว็บพี่รู้เว็บพี่รู้ภารกิจของตัวเองแล้วเว็บว่าพี่จะทำอะไร
โคตรโหดอ่ะ ฮะ
ทำอะไรพี่
โอ้ย
กูจะขุดบล็อกให้หมดเนี่ย
เออภารกิจเรามาขุดบล็อกให้หมด
ไม่คือภารกิจของผมคือผมอยากรู้ว่าเอากูมาทำไม
รู้ไหม
เฮ้ยมันตาย
หนีเว้ย
เฮ้ยมันตาย
ใครตายอ่ะ
เอา นี่ไงไอ้ตัวนี้ไง
ใครตายอ่ะ
นี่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 วิธีฆ่ามอนเว้ย
อ้าวเดี๋ยว
ใครตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเจ็บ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 มึงคิดจะบวกกูใช่ไหมม่อนฮะมันนี่ดิ
อะไรแล้ว
มันนี่ดิมึงเอายังไงมึงเอายังไงแล้วมึงเอายังไงปลาไข่ปลาไก่มึงปลาไก่ใส่กูหัวม่อนนะมึงปลาไก่ใส่กูหัวม่อนหลบได้หลบได้โอ้โหเชี่ยมึง
เอา
ดาบมึงหรืออะไรวะเนี่ย
มันไม่ใช่ดาบมันเป็นปืนไอ้เหี้ย
เออโคตรโอยเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยโอ้โห โอ้ โอ้มึงฆ่ากูเหอะมึงจะขนาดนี้แล้ว
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีเฟิร์ส
กูวันเนี้ย
โอเค โอเค
ไม่ต้องพี่เฟิร์สมาสู้ผมเลยเฟิร์สมา
กูกินนมแป๊บหนึ่ง กูหิวนมแล้วเกินตอนนี้ แนบโอเคกูเรียบร้อยแล้ว
บอกเลยว่า
กูฆ่าไอ้มอนให้ดูเดี๋ยวกูฆ่ามอนให้ดู
โอ้ยโอ้ยก่อนที่พี่จะฆ่ามันมันจะฆ่าผมเนี่ย
ไปทำคิวดิพี่
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ผมอยู่นะพี่นะ
กูตายกูตายกูตาย เอ๊ะทำไมมัน
เฮ้ยผมได้นี่มาแล้ว
ชักจะเหิมเกิมเกินไปแล้ว
แต่
ได้แล้ววะ
ไอ้มอนเนี่ย
อ้าวตายหาซ้ายสัตว์
เฮ้ย What the fuck What the fuck is this
นี่ไงวิธีฆ่าไอ้มอน
ใช่ไหมพี่โบ๊ท
เฮ้ยผมได้ดาบเหมือนไอ้มอน
ใช่เหรอ
My God
ไม่ใช่
มัน
ไหนไหนดาบไหนดาบไหนดาบไหน
เอ้ย เว็บพี่เว็บดูดิมันขึ้นรักเท่าไหร่มันขึ้นรักเท่าไหร่มันขึ้นความรักเท่าไหร่ขึ้นความรักเท่าไหร่
<laughs> ไม่ใช่ มันไม่ขึ้นอะไรโอ้โห
โอ้โห
สวัสดีพี่สวัสดีพี่ทำไมพี่มีควันขึ้นวะ
เอาเพชรไปรวมพี่เอาเพชรไปรวมเพชรไปรวม
รวมยังไงวะ
เฮ้ย นี่ดาบเลยเนี่ย
ถ้าเกิดเพชรรวมกระดาบมันอาจจะกลายเป็นดาบโคตรเทพเพราะว่ามันจะบวกรักร้อยไง
โอ้ โคตรแหลก โอ้ยฮัลโหล
ผมบวกรักร้อยเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหลพี่
อ๋อกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อะไรพี่อะไรพี่
อ๋อ
พี่คิดจะสู้ผมมันเร็วไปพันปีนะพี่นะ พี่คิดว่าผมเป็นไผ่พี่คิดว่าผมเป็นไผ่นี่
เป็นไอเวฟไง
ตบเนี่ยเรียบร้อย
มา ได้หมดอ่ะพวกมึงอ่ะกูบอกเลย
ไม่รู้จักตัวเองเหรอวะ
อะไรนะพี่ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
กูบอกเลยได้หมด เอาเขาดับเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
อีกแล้วเหรอ
<laughs> คือผมไม่เข้าใจเว้ยพี่โบ๊ทวิ่งมาตีผมปุ๊บดับ โอ้ยชีวิต
อีกแล้วเหรอ
God บอสอีกแล้วพี่
อีกแล้วเหรอ
ครับก็คลิปนี้
อีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วก็ 15 นาทีแล้ว
ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
รอบนี้ก็15 นาที เหมือนเดิม
คือ
เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด dislike ให้พวกเราด้วย
ทำไม lucky block ทุกครั้งทำไมคอมกูต้องดับ ทำไมคอมกูต้องดับอีกแล้ววะกูถามจริงๆเลยทุกครั้งเลยเวลาเล่น lucky block กับพวกมึงเนี่ยคือแบบ ดาบ lucky 100แบบอุ้ยกูมาแน่กูมาแน่
เซิร์ฟดับ
โอ้ย โบยเลี้ยงทีเดียว
ไอ้ตัด
พี่
ฮะ
ไปเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เหอะ
เออ
กูว่าซื้อค
จัดไป
นะ
อมใหม่ดีกว่า
ระดับ โบ๊ทสตีฟแฟมิลี่เนี่ยใช้ฮามาชิเนี่ยมันดูต่ำต้อยไปหรือเปล่าพี่
เออใช่โคตร
500,000 sub เลยนะพี่
กาก
500,000 sub เนี่ย
เออ
จะมาใช้ฮามาชิมันบ่ได้นะพี่นะ
เอาตรงเลยเว็บทุกวันเนี้ย
ใช่
minecraft ไอ้ไดโนเสาร์มึงอะมึงเปิดด้วยอะไร
ผมเล่นคนเดียวพี่
เฮ้ยกูก็เล่นคนเดียว
เจดเด้ เอาเรื่องเงียบเฉยเลย
กูเล่นคนเดียว
<laughs> เรื่องเงียบเฉยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
ได้หมดอะ
เดแอร์
ผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปละฮะ
เออ
ก็
บาย
ทุก lucky block ไม่ต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยวะ
ต้องโท ษพี่โบ๊ทแม่งคอมดับ